สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องอู๋นำไชยทุกท่านเด้อครับผม มื้อนี้ครับกะมาตามแนวทางตัวเลขให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ เลขงวดต่อไปก็สิเป็นวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสิบแปด เนาะครับ สิบหกทับสิบเอ็ดทับหกสิบแปด นี่แหละครับ ตามกันต่อครับ มื้อนี้เลขมีที่มาเด้อครับท่านผู้ชม เลขมีที่มา งวดว่างหันเพิ่นวิ่งล่างหนึ่งกับแปดครับ เลขมีที่มา เข้าแปดล่างตรงๆครับท่านผู้ชม เลขออกแปดเจ็ดครับ นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งนำกันเด้อครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกัน เลขกะมีเข้ามีหลุดครับผม แต่ว่าเลขมีที่มางวดนี้ ถือว่าเดินดีครับ นี่แหละครับ ตามต่องวดเรียบร้อยแล้วครับ อ่า เอฟ ซี ใจดีเพิ่นกะส่งมาให้ต่องวดแล้วเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ มื้อนี้ก็มาถ่ายวิวธรรมชาติ ให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเนาะครับ วิว ป่ามันเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ไปอัดใช้บ่ทันใดแล้วครับ พยายามอัดอยู่หม่องไกลๆซะก่อนครับผม นี่แหละครับ พาทุกท่านย่างชมวิวจักหน่อย นี่ก็สิเป็นทางขึ้นไปลัดไปทางใหญ่ได้ครับ ไปทางศรีธาตุได้ครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางช่องอยู่ อ่า สามหมอศรีธาตุก็สิรู้ดีเนาะครับ ทางภูกระแต นี่แหละครับ บรรยากาศป่ามันเขียวๆ ถ่ายให้ทุกท่านเบิ่งนำกัน สดใสดีครับท่านผู้ชม แต่ว่าบรรยากาศก็บ่ค่อยหนาวปานใดครับ รู้สึกว่า มันยังบ่หนาวคักครับ เดือนนี้ เริ่มต้นเดือนใหม่ยังบ่หนาวคักครับ ก็ เดี๋ยวจะ ตาม สภาพอากาศเทิงวิวธรรมชาติพร้อม มื้อนี้ออนำโชคก็เอาลูกกินนมเหมือนเดิมครับ ว่าจะให้พามานำก็ บ่คือครับผม เพราะว่า ข้าเอาลูกน้อยอยู่เนาะครับถ้าจะถ่ายอยู่หั้นก็เดี๋ยวรอกลับไปบ้านอู๋นำไชยบุ่นล่ะครับ จั่งถ่าย อ่า ออนำโชคจั่งสิกล้าเว้า ฝากติดตามให้เด้อครับผม เทิงอู๋นำไชยออนำโชค ออนำโชคช่วงนี้ก็บ่ทันได้ลงคลิปให้ ทุกท่านเด้อครับก็ขอโทษขออภัยครับ ช่วงนี้ยังบ่พร้อมครับผม ยังไม่พร้อม แต่ก็สิ พยายามเร่ง ลงให้ได้แหละครับ ภายในเดือนนี้แหละครับผม เดี๋ยวถ้าได้กลับไปบ้านอู๋นำไชย จะพากันเริ่มเฮ็ดคลิป แล้วครับท่านผู้ชมลูกพ่วมสิแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆครบหนึ่งเดือน ก็สิมองเห็น น่าสิยากเก่าๆครับถ้ามองเห็นแล้ว จักสินอนบ่นอนล่ะครับผม <laughs> ถ้ามองเห็นแล้ว นี่แหละครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับที่ส่งแนวทางตัวเลขมีที่มามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้ ร่ำๆรวยๆนำกันเนาะครับงวดโตงวดไปเลย ทางนี้ก็เป็น ป่ามันคือกันครับท่านผู้ชม แต่ว่าทางนี้เพิ่นยกร่องขุดเสียหญ้าเรียบร้อยแล้วครับ ร่องน้อยๆงามๆนี่แหละครับท่านผู้ชม ป่ามันเขียวๆบรรยากาศฟ้าก็สิออกครึมๆแหน่ ทางนี้ก็แม่นครับผม มีแต่ไร่มันครับ อยู่ทางบ้านออมนำโชค หลายครับ ไร่ข้าวไร่นานี่สังเกตเบิ่งบ่ค่อยจะมีเด้อครับ ดินซุมจั่งซี้มันปลูกข้าวบ่ค่อยปานใดเนาะครับ ต้องปลูกซุมอ้อยซุมมันนี่แหละครับ ดินแบบนี้ เอาเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งงวดเก่าซะก่อนเนาะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของอ่าเลขมีที่มาผู้ใหญ่ใจดีนี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งนำกัน เพื่อได้โชคได้ลาภมันๆเนาะครับ นี่ครับงวดเก่าของเลขมีที่มาครับผมงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบแปดเนาะครับ วิ่งล่างหนึ่งกับแปดครับผมนี่แหละครับเข้าแปดตรงๆล่างเลขออกแปดเจ็ดเสียดายครับหนึ่งถ้ามาเป็นเลขเจ็ดนี่ก็สิกอดข้อกันมาเลย แต่ว่าเพิ่นวิ่งล่างให้สองตัวงวดนี้มาแล้วครับผมสองตัวเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่วันที่ครับผมวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปดมาแล้วเลขมีที่มาผู้ใหญ่ใจดี นี่คืองวดเก่าเนาะครับ มาให้ เอฟ ซี ทางช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งงวดใหม่นำกัน ว่าเป็นในรูปแบบแบบใดในงวดนี้ รอลุ้นครับผม แนวทางตัวเลขกะมีเข้ามีหลุดครับ งวดเก่า เอฟ ซี ทางช่องก็เห็นแล้วเนาะครับ ผมก็สิได้เอางวดใหม่ขึ้นมาให้ทุกท่านเบิ่งเด้อครับบาดนี้ เอามาเบิ่งงวดใหม่นำกันครับ แป๊บหนึ่งเด้อครับผม ลมก็แห้ง หาวิวใหม่ก่อนครับท่านผู้ชม ถ่ายวิวใหม่ นี่ครับ เลขมีที่มาวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสิบแปด ครับ วิ่งล่าง หก กับ สี่ ครับผม งวดนี้ หก กับ สี่ เด้อครับผม แคปหน้าจอได้เลยครับ เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆ จาก เอฟ ซี หรือว่าเซียนรุ่นใหญ่เนาะครับเพิ่นส่งมาให้ทุกท่านกะแคปหน้าจอไปเบิ่งได้ครับงวดว่าหันกะเข้าแปดเด้อครับผมเลขออกล่างแปดเจ็ดเลขบนขันมันเป็นบนล่างก็สิออกแปดด้วยกันแหละครับ แต่ว่าเพิ่นให้ตารางก็ได้ตารางไปนี่แหละครับ เอาพิจารณาเบิ่งนำกันครับ หลากหลายเซียน หลากหลายสำนักเข้ามาเรื่อยๆ อยู่ที่ดวงโชค เอฟ ซี เนาะครับลางเที่ยมันหมานมันปังนำกัน ลองเบิ่งลุ้นกันไปครับผม มักตัวใดกะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อครับท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศทางฝนก็สิครึมๆแหน่คือยังฝนสิตกเนาะครับ แต่ว่าลมเย็นขนาดครับ บรรยากาศพอดีสดใสดีครับท่านผู้ชม เป็นไดแน่นอนครับทางบ้าน เอฟ ซี ฝนตกดีบ่ครับหรือว่า ร้อนหรือว่าหนาว สามอย่างนี่แหละครับ อยู่นี่ก็พอดีครับผมบรรยากาศยามมื้อเช้าก็ลดลงแต่ว่าบ่หนาวครับท่านผู้ชม ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกองศา ยี่สิบสี่ก็ยังบ่หนาวเด้อครับท่านผู้ชมแปลกอยู่ครับ สงสัย ฝนบ่ทันตกเนาะครับถ้าฝนตกแล้ว มันจั่งสิหนาวคือจั่งเพิ่นว่า นี่แหละครับร่องมัน มันเขียวๆทั้งนั้นครับท่านผู้ชม เอามาเบิ่งนำกันอีกก่อนสิจบคลิปกันไป เลขมีที่มา ผู้ใหญ่ใจดีวิ่งล่างหกกับสี่แค่นี้ครับผม งวดว่างหันแปดเจ็ดตรงๆงวดนี้มาแล้วครับ เอาแคปหน้าจอได้เลยครับเพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขด่วนๆครับผม ถ้า เอฟ ซี บ่ทัน ก็สามารถกดย้อนมาเบิ่งคลิปนี้ได้หรือว่าแคปหน้าจอไปเบิ่งได้เลยหรือสิจดเอา นี่แหละครับหรือสิจดเอาใส่กระดาษ รอวันที่สิบหกจัง รอลุ้นเดี๋ยวรออีกที่คือเลขดับเส้นหลง กับแนวทางตัวเลข แต่แต่ละท่านแต่ละเซียนเนาะครับเลขดับบางท่านก็เอาบ่อยู่ บ่เป็นหยังครับตามเหมือนเดิม เอา ลองเบิ่งครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับที่นำข้อมูลตัวเลข มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ กะ อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับ มันมานำกันในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปดนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ